ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ก็จะเป็นวันงานเลย แต่แต่บ้านนกนี่จะเป็นจะเป็นบวชแห่นาคบวชนี่คือวันเดียวเลยวันที่ ยี่สิบเก้า ตื่นเช้า ตื่นเช้าวันที่ สามสิบ เรียนเชิญพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ใส่บาตรร่วมกันก่อนนะครับ ก่อนกลับเนาะก่อนแยกย้าย เรียนเชิญเรียนเชิญทุกคนนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้อง เอฟ ซี มากๆเลยนะครับ
สาธุ
สาธุกับน้องนุ๊กนะครับ เมื่อวานเขาก็ได้เข้าไปขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ด้วยกายวจีกรรม อะไรต่างที่น้องเคยทำผิดพลาด หรือว่า ทำผิดทั้ง เอฟ ซี ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็น้องก็ขออโหสิกรรมทุกอย่างนะครับ ก็หวังว่าพี่ เอฟ ซี ทุกคนจะอโหสิกรรมให้น้องนะครับ เพื่อให้น้องเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์นะครับ ได้บุญให้ พ่อแม่แล้วก็ญาตินะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในครอบครัว แล้วก็นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็มีงานนะครับ เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับปลงผมนาคนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี ไปร่วมงานได้เลยนะฮะ แต่ว่าอาจจะงดเรื่องถ่ายภาพคู่กับน้องนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถตรวจ เอ ที เค ทั้งทั้งงานได้นะครับ ก็อาจจะรักษาระยะห่างนิดนึงนะครับ
อ่า
ปลงผมนาคแล้วก็จะมีแห่นาคช่วงบ่ายเข้าโบสถ์นะครับ แล้วก็จะมี ช่วงเย็นก็จะมีคอนเสิร์ตของคุณแพรวพราวใช่ไหมฮะที่วัดที่
วัดอรัญญวาสวัดอรัญญวาสวัดที่ สร้างศาลาการประเรียน
ใช่ครับ
ทุกคนก็สามารถไปฟ้อนไปเต้นหน้าฮ้านได้นะครับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รุ่งเช้าก็สามารถตื่นใส่บาตรน้องได้นะถ้ายังไม่เดินทางกลับนะครับ แต่ไม่อยากให้เดินทางกลับหรอกเพราะว่าอันตรายนะฮะกลางคืนถ้าอยู่ได้ก็อยู่นะครับนะครับ ถ้าใครมีภารกิจก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ยังติดตามบ้านสิงห์ที่ยังอุดหนุนคอนบ้านสิงห์นะครับ เดือนหน้าเอาเป็นว่าเราขอเบรกพักไว้สักหนึ่งเดือนนะครับ
อ่า
เพื่อ ทำอะไรหลายๆอย่างทั้งภารกิจทั้งน้องนุกบวชด้วยทั้งแบบ ปรับปรุงเรื่องคุณภาพของคอนคอนค่ายด้วยนะฮะแล้วเราจะคัดสรร ใหม่นะครับ ปรับปรุงใหม่ เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบ มันซาซาลงนะครับ ก็เดี๋ยวโปรดิวเซอร์ประชุมกันแล้วว่าจะปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เดือนหน้าจะงดไว้หนึ่งเบรกก่อน แต่ว่าจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ยังไม่หายคิดถึงกันนะครับ มีคอนเทนต์ต่างๆออกมา นั่งเรียนบ้านสิงห์บ้าง มีคอนเทนต์ต่างๆบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ ก็วันนี้นะฮะได้เวลาพอสมควรแล้วเกือบเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
ผมในนามผู้บริหารบ้านสิงห์นะครับ ก็ขอกล่าวปิดปิดงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทางหน้าจอนะครับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่นี่
บ